ายท่านอาจสิเคยได้ยินเมนูไก่ใต้น้ำเป็ดใต้น้ำแม่นบ่ครับมื้อนี้ผมนำเสนอเมนูงัวใต้น้ำครับผมเฮ็ดจั่งใดมารับชมติดตามไปนำกันครับผม ก่อนอื่นเลยหม้อนึ่งครับ ผมใส่เป็นหม้อนึ่งครับมื้อนี้เพราะว่าสิเฮ็ดเป็น งัวใต้น้ำเอาหม้อนึ่งแล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปเลยครับ น้ำเปล่าเติมหน่อยเติมหลายก็เบิ่งเนื้องัวเฮาแหละครับ ผมก็จะบ่ได้ใส่หลายครับดอกว่าเนื้องัว ใส่เนื้องัวอยู่ประมาณโลนึงครับมื้อนี้ ได้เนื้องัวมาใหม่ๆโอ้เฮ็ดเมนูนี้ก็ แซ่บอยู่เดะครับจั่งไปลองเบิ่งเพราะว่า อีกอย่างนี่เมนูนี้เนื้องัวมันจะเปื่อยไวกว่าเฮาเอาไปต้มแบบบ่ได้เฮ็ดแบบใต้น้ำครับแบบนี้มันจะเปื่อยเปื่อยดีกว่าจั่งไปลองเบิ่งครับแซ่บคือกันนี่ข้างหม้อน้ำร้อนให้มันร้อนเลยเดี๋ยวมาปรุงกับมาปรุงเครื่องกันเลยครับนี่ผมจะหั่นเป็นชิ้นกะว่าให้มันเปื่อยเร็วๆแหละครับมัน ใส่เนื้องัวครับ เพราะว่าเป็น เมนู งัวใต้น้ำครับผม นี่เนื้องัวที่หั่นไว้กับเครื่องในลงไปเลย มาแซ่บๆนำกันเด้อครับไผบ่เคยเฮ็ดก็เพื่อสิมักเมนูนี้หรือเพื่อสิมักรสชาตินี้ก็ค่อยไปลองเบิ่งครับผม ผมจะใส่มีพริกแห้งนำจักหน่อยครับพริกแห้ง รากผักชีลงไปเลยตะไคร้ครับ ข่าใบมะกรูด พริกแห้งกระเทียม หัวข่าใบมะกรูดครับฮากผักชีลงไปเลยตะไคร้ ลงไปแล้วก็จะมาปรุงด้วยผงปรุงรส ฉีกใบมะกรูดใส่น้ำหอมๆแล้วครับข่าก็ขาดบ่ได้ เมนู งัวใต้น้ำครับผม แซ่บอยู่เด้ครับกับแกล้มกับเข้าท่าคือกัน ยังไปลองเบิ่งได้ครับเด้อผงปรุงรสลงไป เกลือครับผม เกลือลงไปด้วย เกลือลงไปแล้วก็จะมี ผงนัวครับ ผงนัวลงไปด้วย น้ำปลา พริกไทยป่นครับลงไปจักหน่อยเพิ่มความหอม คนให้มันเข้ากันเลยครับ โอ้กลิ่นหอมๆเป็นตานัวดีอยู่ครับกลิ่นหอมๆฟุ้งขึ้นมาแล้ว ข่ากระเทียมตะไคร้ฮากผักชีเด้อครับใบมะกรูด พริกแห้งนำจักหน่อยเพิ่มความเผ็ดนำจักหน่อย เพียครับ เติมเพียลงไปพร้อม เพียบีบลงไปเลย ความขมความหอมของเพียนี่เพียลงไปไปเทิงใส่แล้วครับ ใส่งัวใส่ไปนำกันเลย ไปลองเบิ่งได้ครับเด้อผมเป็นอีกหนึ่งเมนูที่อยากแนะนำอยู่ครับ งัวใต้น้ำ น้ำในหม้อนึ่งก็ร้อนดีแล้วครับเอาลงไปเลยครับบัดนี้ ที่เตรียมไว้ระวังแต่น้ำมันฟงใส่แหละครับแต่ว่าน้ำบ่ได้หลายดอกครับบ่ได้ฟงใส่ปานนั้นดอก นี่ครับเครื่องที่ปรุงไว้ เอาลงไปเลยครับ ลงไป กินกับข้าวก็ได้ครับกินกะเฮ็ดกับแกล้มก็แซ่บคือกันเมนูนี้ แล้วก็ หม้อครับงุ้มปิดไว้เลยเพราะว่ามันเป็นงัวใต้น้ำน้ำอยู่เทิงครับผมบัดนี้ นี่ น้ำใส่หม้อปิดให้มันอบไว้ สังเกตน้ำในนี้ถ้ามันร้อนแล้วก็เปลี่ยนออกครับเฮ็ดอยู่ห้าเที่ย กินได้ครับผมถ้าผู้ใดมักแบบเปื่อยคักๆก็เพิ่มจำนวนครั้งที่เราเปลี่ยนน้ำหลายกว่านี้ของผมนี่จะเอาประมาณห้าเที่ยครับนี่อบไว้นี่บ่ต้องย้านหม้อไหม้ครับหม้อบ่ไหม้ น้ำเริ่มร้อนแล้วครับน้ำเทียนเอาไว้ด้านบนเดี๋ยวไปเปลี่ยนน้ำครับครั้งที่หนึ่งครับ เป็นน้ำครั้งที่สองแล้วครับนี่มาปิด เวลาไปเปลี่ยนน้ำวางก้นหม้อดีๆเด้อครับอย่าวางใส่ดินใส่หยังเด้อเพราะว่า ดินสิขูลงไปใส่ เนื้อที่อยู่ข้างล่างครับวางใส่ภาชนะดีๆเฮาก็เปลี่ยนน้ำออกเอาน้ำเย็นมาเติมใหม่ครับผม เฮ็ดอยู่ห้าเที่ยก็พร้อมเสิร์ฟเลยแหละครับ หรือว่าไผอยากเฮ็ดหลายกว่านั้นก็บ่ผิดครับผม ว่าสิท่าเปลี่ยนพอหาน้ำพี่บ่ไหวดอกครับ หิวข้าวแห้งครับเอาสามพอครับสามก็สุกแล้วท่านผู้ชมถ้าอยากได้เปียๆกับเปลี่ยนหลายๆรอบแห้งแห้งเปลี่ยนน้ำหลายรอบเท่าใดแห้งเนื้อแห้งเปียครับของผมเอาสามครับมื้อนี้พอแล้วเฒ่าแล้วครับบ่ได้พอห้าดอกเอาสามพอครับ <laughs> สุกแล้วครับนี่เดี๋ยวสิได้มาตักออกไปเสียบแล้วครับมาแซ่บๆหอมๆนำกันเลยครับ สุกแล้วเราก็ ปรุงหม้อเลยครับมาตักมาเสียบแล้วบัดนี้ โอ้มาเลยครับมาเด้อกับแกล้มก็สุดยอดคือกันเมนูนี้กินกับข้าวก็แซ่บคือกัน ปรุงออก ตักไปเสียบ อืม เฮ็ดแบบนี้ มันจะมันจะเปื่อยเร็วไหมครับผมว่าตามที่ผมลองเฮ็ด มันจะเปื่อยเร็วกว่าเฮาที่ ไปต้มแบบที่บ่ได้เฮ็ดแบบใต้น้ำลองไปไปเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อ งัวใต้น้ำครับผม โอ้แซ่บๆคนเจียวมานำจักหน่อยเนาะสดน้ำหอมๆขมๆอำลำนี่นี่ ไปลองเบิ่งเด้อครับเด้อผู้ใดบ่ได้ ยังบ่ทันเคยเฮ็ด วิธีที่ผมเฮ็ดครับผม เพื่อสิมักรสชาติแบบนี้มันมีความหอมอยู่เด้มันอบอยู่ในหม้อครับ เอาน้ำไปซดพร้อม โรยด้วยต้นหอมซอยครับ กับผักชีหอม นี่ กับผักหอมเปียน้ำเล็กน้อยโรยข้างบน โอ้กินคือหอม ผมซิมไปแล้วครับรอบนึง ซิมอีกก่อนครับมันหอมยั่วซะเหลือเกิน อืมขมอำลำครับนัวพอดีเลยมามามาครับบัดนี้ มาเลยครับมาแซ่บๆนำกันบัดนี้